สวัสดีครับร้าน denmodify rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถ Civic Dimension มาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากคันนี้ก็แบตเสื่อมแล้วครับมีอาการสตาร์ทนานๆแล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับลูกหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ความเสถียรของไฟนะครับแล้วก็การสตาร์ทรถก็จะดีขึ้นตามมานะครับเดี๋ยวมาดูในการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันครับ ครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ Honda นะครับ Civic Dimension คันนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับหนึ่งลูกเลยนะครับเพราะว่า ต้องใช้นะครับ นี่เรื่องของระบบไฟนะครับความเสถียรนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำให้การสตาร์ทง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนหนึ่งลูกเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289